สำหรับ Storyteller ที่ท่านต่อไปนี้นะครับที่จะเข้ามาเนี่ยนะฮะ เดินเข้ามาทุกท่านก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับท่านเป็นนักแสดงนะครับเป็นนักแสดงแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นกระบวนกรจิตอาสาและครูผู้สอนอารมณ์ศึกษาด้วยนะครับ วันนี้ที่เรามี speaker ขึ้นมาพูดเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณเก้านาทีนะครับแล้วก็บังเอิญนะครับหัวเรื่องของวันนี้คือถ้าเรามีเวลาอีกเพียงเก้านาทีนี่คือชื่อเรื่องของ speaker ท่านต่อไปนะครับ ขอเชิญทุกท่านปรบมือต้อนรับและพบกับคุณแจงวราพรรณ หงุ่ยตระกูลครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน อ้าว พี่เสกไปไหนจ๊ะ พี่เสกจะไปเลยเหรอจ๊ะ นึกว่าจะได้เป็นดูโอด้วยกัน <laughs> กลัวเหงานะคะ
อ๋อ
ก็
นึกว่าจะเอาผมไปเป็นนักแสดงด้วย ผมเล่นบทพระเอกเป็นอย่างเดียวนะครับ
<laughs> อันอันนั้นเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ <laughs> ก็ก่อนอื่นนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่า ดีใจแล้วก็ยินดีมาก แล้วก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์แล้วก็ทีมงานนะคะ ที่ที่ให้เกียรตินะคะ ให้แจงได้มาเป็นส่วนหนึ่งบนเวทีนี้ในการแบ่งปันเนาะ ต้องเรียกว่าแบ่งปันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าไม่น่าจะไปสอนใครได้หน้าตาแบบนี้ <laughs> น่าจะขำๆไปวันๆนะคะ แล้วก็ ที่ได้โจทย์ในครั้งนี้ไปนะคะ ต้องเรียนตามตรงวันนี้ซึ่งซึ่งอาจารย์โยก็ไม่ได้มาเนาะ อาจารย์โยเป็นคนเป็นคนติดต่อทับทามไปนะคะ แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เราก็เลยรู้สึกว่า เออ ถ้ามาแบ่งปันเนี่ยโอเคเลย แล้วก็หลังจากรับปากเสร็จแล้วก็เงียบไป นะคะ <laughs> มาถึงตัวเองเงียบนะคะ คือคือเราก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรต่อก็ลงคิวไว้เฉยๆ แล้วพอสักพักหนึ่งโยก็ถามว่าพี่แจงพี่แจงอาจารย์ชัยยศถามว่าเราจะพูดหัวข้ออะไร เราก็ โยว่าอะไรดีอ่ะ ก็อึ้งอึ้งใส่กันนิดนึง ก็ถามโยว่าเขามีเวลาพูดกี่นาที <laughs> โยบอกว่าเขาให้พูดเก้านาที ก็เลยบอกโยว่างั้นบอกว่า เราจะพูดว่าถ้าเรามีเวลาอีกเพียงเก้านาทีดีไหมโยบอกดีดีดีสรุปก็เป็นที่มาของหัวข้อในวันนี้นะคะ ซึ่งถามว่าจริงๆแล้ว เรามีความผูกพันอะไรกับเรื่องของเวลา ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ มีประสบการณ์ตรงอะไรบางอย่าง ก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เอามาแชร์กัน เอามาแบ่งปันกันได้นะคะ แต่ปกติจะเป็นคนพูดไม่ดูเวลาเวลานะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้กดแล้วใช่ไหมคะ ตายแล้ว <laughs> พี่เอคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวสิ งงแล้วเนี่ยติด คือถามเขาว่า เดี๋ยวมีเวลาเขาดาวหรือเปล่า เขาบอกไม่เขาดาวครับ เพราะว่าเขาดาวแล้วคนจะเครียด เขาก็จะเดินหน้า เดินหน้าอย่างเดียวก็เครียดอีกเหมือนกันนะคือเขาดาวเนี่ยเครียดเนื่องจากว่าบวกลบไม่ค่อยทันไงฮะมันจะถอยหลังแต่นี่ก็บวกไปเรื่อยๆสองนาทีละยังไม่เข้าเรื่องเลย โอเคถ้าพูดเกินก็เงียบๆไว้นะคะ แล้วก็ถ้าพูดไม่ถึงก็ ก็บอกเอาของปลาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ เรามาเข้าสู่ช่วงของเวลาเก้านาทีกัน ถ้าเรามีเวลาเพียงเก้านาที อันนี้เคยมีใครถามเราไหมคะ ไม่มี แล้วถ้ามีเวลาเก้านาทีจริงๆอะค่ะ ถ้าคิดตอนนี้เราจะทำอะไร เรารู้สึกว่ามันมันมากไหมคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า ว่าน้อยซึ่งส่วนใหญ่รู้สึกว่าน้อยจริงๆเพราะว่า เก้านาทีถ้าสมมติว่าเรานึกว่าเรามีเวลาอยู่เท่านี้เวลาเราพูดว่าเก้านาทีแปลว่าพอมันเริ่มแล้วอย่างเงี้ยมันไปเรื่อยๆแล้วพอถึงเก้าปุ๊บมันหมด หมดก็คือไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้นเราคงจะคนส่วนใหญ่เนาะก็จะต้องนึกถึงอะไรที่มันสำคัญกับชีวิตเรา คน สัตว์ สิ่งของ อ้าวอย่าทำประมาทนะคะสิ่งของนี่หลายๆคนนี่แบบพอให้นึกถึงนี่มัน pop up ขึ้นมาเลยอะไหนจะรถที่สะสม ไหนจะบ้านที่อยู่ ไหนจะกิจการ พันล้านเลยนะ หรือว่าเครื่องเพชรเครื่องพลอยที่เออตกตกทอดมาจากรุ่นปู่รุ่นย่า เราจะให้ใคร เราเคยคิดไว้หรือยังคะ ถ้ายังอ่ะนานนะอาจจะบอกให้เก้านาทีนี้ไม่ทันนะคะต้องมาเปิดดูอีกว่าแหวนนี่จะให้ใครสร้อยนี่ให้ลูกคนโตคนเล็กเยอะแยะไปหมดไม่นับว่าถ้ามีกิจการอะไรที่เป็นแบบ ระดับแบบ เป็นสิบสิบล้านพันล้านร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยมีหุ้นส่วนอีกต่างหาก คุณจะจัดสรรอย่างนั้น ทำยังไง มันวุ่นวายอยู่พอสมควรนะคะไม่งั้นมันจะมีปัญหาแบบ นู่นนี่ใช่ไหมแอบ สอยกันฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เวลาเท่านี้แน่นอนที่จะทำ พินัยกรรมจะทำก็ทำไว้ นะคะสมุดเบาใจก็มีเนาะตอนนี้ใครรู้จักสมุดเบาใจบ้างไหมคะ ก็ใช้เวลาเขียนนานอยู่นะคะไม่เห็นจะทำได้ภายในเก้านาทีเลย เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีเวลาก็ทำไว้เลยนะคะมันก็จะไล่ตั้งแต่ว่าเราจะเอาอะไรให้ใครจัดสรรอะไรไปจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิตเรา ถ้าเราไม่มีเราแล้วหมดเวลาของเราแล้ว ใครจะทำอะไรกับเรายังไงเราก็ถ้าวางแผนได้ก็วางแผนไป แล้วถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงล่ะมีไหมคะ มีดิ น้องหมาน้องแมวใช่ไหมเดี๋ยวนี้รักยิ่งกว่าลูกอีกอ่ะเออเอาไปนอนด้วยอย่างเงี้ยบางบางคนก็โคลนนิ่งเพราะมีความรู้สึกว่าผูกพันมากนะคะ เราจะทำยังไงอ่ะถ้าถ้าเราหมดเวลาของเราแล้ว เราจะ ไปไปผ่อน Lazada หรือ Shopee ดีไหมที่แบบเขามีส่งอาหารเม็ดมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อพวกไอ้เครื่องตั้งออโต้อะที่แบบตึ้งแล้วก็เปิดน้ำตึ้งนึงแล้วก็ปล่อยอาหารมาอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ทำอย่างนั้นได้อีกนานไหม ก็ไม่นานหรอกใช่ไหมคะหรือว่าเออเราจะส่งต่อน้องหมาน้องแมวที่เรารักมากเลยเนี่ยให้กับคนที่เรารัก แต่เขารัก เจ้าตัวนี้ไหม อาจจะเป็นทุกขลาภของเขาก็ได้นะถ้าเกิดเขาแพ้ขนสัตว์อะไรอย่างเงี้ย ก็หลายๆอย่างค่ะมันเป็นเรื่องที่เราต้องคิดไว้ แต่จริงๆจังว่าแน่นอนพอคิดไปคิดมาเนี่ยไม่พ้นคนน่ะ เรามักจะมีบุคคลสำคัญในชีวิตเรา ถ้าเราเป็นพ่อแม่เราก็จะมีลูก ถ้าเราเป็นลูกเราก็จะมีพ่อแม่มีพี่น้องมีญาติมีครูบาอาจารย์ที่เราเรารักเราเป็นคนที่ มีอุปการะคุณกับเรามีพระคุณกับเราใช่ไหมคะ มีแค่เก้านาทีจะทำอะไรกับเขาได้อะ จะพาไปเที่ยวเหรอโปรไฟไหม้ก็ไม่ทันนะคะโปรไฟไหม้นี่คือเสื้อผ้าเตรียมแพ็คไว้แล้วไงเหลือแต่ซื้อตั๋วซื้อตั๋วถูกแล้วบินเลยก็ไม่ทันหรอกค่ะ หรือว่าส่วนใหญ่เนาะเราใช้เวลากับคนที่เรารักเรามีมื้อพิเศษที่สำคัญไหม เราจะไปกินอะไรอ่ะเราถ้าเราไม่เคยคิดไว้เนี่ย เราไม่สามารถบริหารสิ่งเหล่านี้ได้ทันอยู่แล้วนะคะ หรือว่าพอมันมีเวลาเท่านี้เนี่ย อุ๊ยอยากจะอยู่ใกล้ๆกับคนที่เรารักจังเลยอยากกอดเขาอะ อยากสัมผัสอะ หอมแก้มก็ได้ กอดเฉยๆก็ได้นั่งมองหน้ากันเฉยๆก็ได้ แต่ถ้าสมมติถึงเวลาของเราแล้วแล้วเขาไม่อยู่ใกล้ๆเราอะ เราจะทำได้ไหม แล้วทำไมตอนมีเวลาเราไม่ทำ เรามีเวลาที่จะบอกรักคนที่เรารักบางทีเราก็เหนียมเนาะยิ่งถ้าเป็นคนรุ่นรุ่นเก่าๆอาจจะเป็นแบบมันวัฒนธรรมมันไม่มีการโอบกอดกันเราก็จะไม่กล้า ฉะนั้นตังเคยพูดหลายครั้งเลยนะคะว่า รักใครบอกเขาเลย อยากกอดใครกอดเขาเลยไม่ต้องเหนียมไม่ต้องอาย เราอย่าไปกอดเขาตอนที่เขา รู้สึกตัวไม่ได้แล้ว อย่าไปกอดเขาตอนที่เขากำลังจะหมดลมหายใจ มันไม่มีประโยชน์เลย เท่าที่พูดมาเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องที่มันอยู่ข้างนอกเนาะแต่มันเกี่ยวพันกับเราไง เรามีความผูกพัน เรามีความเกี่ยวโยง เรามีความเกาะเกี่ยวกับเขา เพราะฉะนั้นเวลา เก้านาที มันเป็นเวลาที่น้อยจริงๆนะคะ แต่เอาจริงนะในทางกลับกัน ถ้าเราจะต้องอยู่กับตัวเอง เวลาเก้านาทีเป็นเวลาที่มีค่ามากๆไม่มีใครที่โชคดีที่จะมีคนมาบอกว่าเฮ้ย มีเวลาให้เราเก้านาทีแล้วนะ มีไหมคะ ไม่มี เพราะบางคนเนี่ย เจออุบัติเหตุปุ๊บ ไปเลย ไม่มีสักวินาที หรือล่าสุดเนี่ยเราเห็นข่าวภัยพิบัติเนาะ มันมีไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไป สิ่งเหล่านี้ค่ะ ถ้าไม่โชคดีจะไม่มีใครเตือนเรา เพราะฉะนั้น เมื่อเช้านี้จึงได้ยินจาก โค้ชป้อง น่าจะยังอยู่ในห้องนี้นะคะ จังจะไม่พูดว่ายินดีหรือดีใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ธรรมะจัดสรรอะไรบางอย่าง ให้ครอบครัวโค้ชป้อง ว่ามีเวลา น้อยลงแล้วนะ เรามีเท่าไหร่เราก็ใช้ตรงนั้นให้คุ้มค่า ไม่แน่มันอาจจะมีการต่อเวลาให้เราได้อีกขออนุญาตต่อเวลานะคะ มันอาจจะมีการต่อเวลาให้เราอีกก็ได้ที่จังพูดอย่างเงี้ยเพราะว่า จังผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาจริงๆเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว ก็มี การตัดสินแบบนี้ค่ะว่าเราเป็นมะเร็ง มันเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตเนาะ แล้วมันก็คือความ ความคิดแบบที่พูดมาให้ฟังเนี่ยค่ะว่าเฮ้ยไหนจะคนสัตว์สิ่งของอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเรื่องที่มันพันธนาการเอาไว้อะค่ะแล้วเราไม่เคยคิดที่จะเคลียร์ทั้งๆที่เราก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่ประมาทกับชีวิตนะเราแบบ วางแผนอะไรไว้แล้วแต่ว่าถึงเวลาแล้วมันหล่นมาก มัน ถ้าไม่ฝึกมันจะไม่ได้ มันจึงรู้สึกว่า ถ้าเราโชคดีคือเรามีการมี signing บางอย่างว่าบอกว่าเราจะมีเวลาเหลือเท่าไหร่อันนี้โคตรโชคดีเลย แล้วไม่ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะคะช่างมันแต่เอาเวลาตรงนั้นนะให้มีค่ามากที่สุด สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดเพราะว่าตัวเราต้องไปเกี่ยวโยงกับตรงนู้นตรงนี้ต้องไปพันธนาการกับตรงนู้นตรงนี้เพราะฉะนั้นไปจัดการข้างนอกไม่ได้ต้องกลับมาอยู่ที่ตัวเอง อยู่กับตัวเองได้ง่ายๆเลยค่ะเพราะว่า ตัวเราเนี่ยคือธรรมธรรมชาติและธรรมดาที่สุด ลองสังเกตให้เวลากับตัวเองในทุกๆวันเท่าที่เราจะทำได้ จะเป็นเก้านาทีแบบที่จังว่าก็ได้แล้วเรากลับมาอยู่กับตัวเอง ตอนนี้เนี่ยจังขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆแป๊บหนึ่งนะคะที่เดินทางไปด้วยกันเดินทางออกจากโลกข้างนอกกลับมาอยู่โลกภายในด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนหลับตา หลับตาแล้วก็อยู่กับกายกับใจของตัวเอง อันนี้คือความจริงที่สุดแล้ว เมื่อไหร่ที่เรายังมีลมหายใจ เรายังมีโลกของเรา เราไม่ต้องออกไปยึดโยงหรือเกาะเกี่ยวกับที่ไหน เอาความรู้สึกทั้งหมดมาอยู่ที่ตัวเราข้างใน สิ่งที่แสดงว่าโลกของเรายังอยู่ มีช่องทางอยู่ไม่กี่ช่องทางเท่านั้น ลองเอาความรู้สึกไปไว้ที่ตา ตาเรายังมีอยู่ เราสามารถมองเห็นได้ ขอบคุณดวงตาที่ยังอยู่กับเรา เอาความรู้สึกไปไว้ที่หู เรายังได้ยินเสียงอยู่ ขอบคุณที่ยังเปิดโลกการได้ยินให้กับเรา เอาความรู้สึกมาไว้ที่จมูก มีลมหายใจอุ่นๆแผ่วเบา ขอบคุณจริงๆ ที่ร่างกายนี้ยังอยู่ มีลมหายใจให้เรา เอาความรู้สึกไปไว้ที่รสชาติในปากของเรา เราจะรู้สึกแม้ว่าเราไม่ได้รับประทานอะไร แต่มันก็ยังมีน้ำ มีรสชาติของน้ำลายอยู่ในปากของเรา เอาความรู้สึกมาไว้ที่ทั่วตัวเรานะคะ เราสัมผัสถึงความเย็นของแอร์ ความนุ่มของเก้าอี้ ความตึง ความเหยียด มีหมด เรายังสัมผัสมันได้ และขณะที่จังพูด เราก็คิดตามไป นั่นคือสิ่งที่แสดงว่าเรายังอยู่ในโลกนี้ และโลกนี้ยังเปิดกว้างให้กับเรา เราใส่ใจมันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่เขายังอยู่กับเรา ขอโทษที่ถ้าเราดูแลเขาไม่ดี สิ่งเหล่านี้จะทำให้ใจเราสงบได้จากความวุ่นวายจากโลกภายนอก แต่เราจะฝึกเป็นแค่เพียงผู้สังเกตการเท่านั้น เพราะเอาจริงๆแล้ว เราอยากจะเห็นรูปอะไรสวยๆ เราก็บังคับไม่ได้ บางทีเราก็ไปเห็นภาพที่มันอุจาดตา ไม่สวยไม่งามสำหรับเรา เราอยากจะได้ยินเสียงดีๆ เรื่องดีๆ เราบังคับไม่ได้ หูเรามันจะเปิดผัสสะของเราตอนไหนก็ไม่รู้ เราอยากจะคิดเรื่องอะไร เราอยากจะได้กลิ่นหอมๆ อยากจะได้อาหารอร่อยๆ บางทีเราก็เลือกไม่ได้ ฝึกใส่ใจมันไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเราจะเข้าใจว่ามันก็เป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติและความจริงเท่านั้น มันไม่ใช่ตัวเรา เราไม่ใช่เจ้าของ เราบังคับเขาไม่ได้ และเมื่อเราไม่ยึดโยงกับสิ่งต่างๆนอกตัวเรา หรือแม้กระทั่งกายและใจ เราก็รู้ว่ามันไม่ใช่ของเรา เรายืมธรรมชาติมาเท่านั้น แล้ววันหนึ่ง เราก็จะส่งเขากลับคืนสู่ธรรมชาติ ขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกัน ตอนนี้ลืมตาได้แล้วค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สามารถจะฝึกได้และทำได้อยู่ตลอดเวลา ขอให้แค่ปลายทางรู้สึกว่าเราเข้าใจแล้วก็มีปัญญาเห็นอะไรบางอย่างว่ามันเหนือการควบคุมของเรา เรามีอยู่เราก็ใช้มันไป เรามีเวลาเท่าไหร่เราก็ใช้มันให้คุ้มค่า แต่อย่าลืมนะคะ เราต้องรู้ว่าค่าของเวลาคืออะไร กลับมาอยู่ที่ตัวเอง เพื่อที่เมื่อยอมรับอะไรบางอย่างแล้ว วันไหน เวลาไหน จะมีเวลาเหลืออยู่อีกเท่าไหร่ เราก็พร้อม เราก็พร้อมที่จะไปจากโลกนี้ได้อย่างสันติสุขค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่วันนี้ได้ให้โอกาสจังมาแบ่งปัน อาจจะใช้เวลาเกินละ ช่างมัน <laughs> ไม่ใช่เรื่องของเรา เป็นเรื่องของคนคุมเวลา <laughs> ก็เชื่อว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาส แล้วก็ขอบคุณที่มาเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณคุณแจงมากนะครับที่เสียสละเวลาซึ่งมีค่ามากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มามอบช่วงเวลานี้ให้กับพวกเรานะครับ ซึ่งก็มีคุณค่ากับพวกเรานะครับ เมื่อกี้ผมหลับไปผมก็คิดอยู่ว่าผมจะตื่นไหม
ก็ว่าไม่กำกำลังคิดว่าถ้าไม่ตื่นเนี่ยจะเอาของปลาอยู่
ผมกลัวผมจะไปเลย ใช่ ผมกลัวผมจะไปเลยตรงนั้นครับ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเข้าใจเพราะว่าปราบเซียนมากเป็นเวลาหลังหลังเบรกหลังอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับผมก็เอ่อเป็นนักแสดงอยู่ดีๆทำไมมาเป็นกระบวนกรล่ะครับ
อ๋อ จริงๆไม่น่าเรียกว่ากระบวนกรเป็นแค่คนฝึกงาน
คนฝึกงาน
คนฝึกงานคือเริ่มจากจากที่ไปทำคอร์สให้เยาวชนที่เป็นเรื่องปฏิบัติธรรมอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าปฏิบัติแบบเด็กๆอะแล้วมาเข้าคอร์สแบบผู้ใหญ่อะเขาจะไม่ไหว ก็เลยต้องฝึกมีกิจกรรมมีนู่นนี่มันก็เลยกลายเป็นเข้าเส้นทางของกระบวนกรไป แต่ยังฝึกหัดอยู่อีกมาก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเข้าหลักสูตร Train the Trainer แล้วครับ จ่ายตังค์เลยไหมฮะ
<laughs> นะแต่ส่วนใหญ่เรียนฟรี
<laughs> ดีครับดี พาผมไปเรียนด้วยถ้าเรียนฟรี
อ่าได้ค่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
ครับ ก็ ปกติเราจะเห็นในบทบาท ผมผมเองผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบมาก่อนครับ ก็จะเห็นในบทบาทนักแสดง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เห็นทางจอทีวีเท่านั้นแหละฮะ แล้วก็เออมันเอ้ยโอ้โหพอมาเป็นอย่างนี้มั้งผมว่าก็น่าจะเข้ามาได้มาช่วยคนได้อีกเยอะนะครับสำหรับเรื่องพวกนี้
ยินดีเลยนะคะยินดียินดี
นะครับ แล้วตอนที่ตัดสินใจเลือกเรื่องนี้มา
ค่ะ
ตอนนั้นคิดอะไรครับ คิดว่าแค่เก้านาทีแค่นั้นเอง
คือจริงๆอ่ะเอาจริงนะคะว่าถ้ามีเก้านาทีถ้าต้องเลือกให้มาทำอะไรก็จะมาตรงนี้
อืม
จริงๆค่ะคือจังเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่ไม่วันนี้ก็สักวันใดถ้านึกถึงเสียงของเราได้
ครับ
นะคะ
วันนี้ผมก็โชคดีมากๆนะ ได้กระทบไหล่กับดารา ผมก็นิดนึง
เอาไหมคะ จะบั๊มไหมคะ พี่เสกตลกมากตะกี้ไม่ใช่ไม่ใช่เราเราจังชื่นชมนะคะจังนั่งฟังมีหลายท่านเลยที่พูดแล้วแบบสนุกอะ
อ๋อ อ๋อขอบพระคุณครับ
ยังรู้สึกว่าอุ้ยแล้วเราจะรู้เรื่องไหมเนี่ยวันนี้
โอ้รู้เรื่องครับ
เราก็เลยฉีกแนวไม่ขำ
ผมนี่แหละฮะไม่รู้เรื่อง
<laughs> โอเคค่ะ
ครับผมก็ขอบพระคุณมากนะครับเอ้ยเออนิดนึงผมอยากถามอารมณ์ศึกษาเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับอะไรเป็นเรื่องอะไรครับ
ได้ค่ะ ค่ะ อ๋อเอ่อที่ไปสอนที่โรงเรียนปัญญาประทีปนะคะเป็นโรงเรียนที่ที่ท่านชยาสาโรแนะแนะแนวอยู่นะคะก็เอ่อเนื่องจากเราสนใจธรรมะ
ครับ
แล้วก็เราก็เป็นนักแสดง
ครับ
แล้ว ครูที่ดูแลหลักสูตรก็อยากจะได้ นักแสดงด้วยแล้วก็อยากอยากได้คนสนใจธรรมะด้วยตอนแรกเขาสอนเรื่องการละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็โรงเรียนนี้ชื่อวิชาน่าเรียนมาก
ครับ
ตื่นรู้ สัมมาอาชีวะอะไรเงี้ย เออปัจจัยสี่ทรัพย์เหนือโลกโอ้วิชาน่าเรียนทั้งนั้นเลยแล้วแล้ว
ใช่ฮะน่าเรียนนะฮะ
น่าเรียนน่าเรียนค่ะทรัพย์เหนือโลก
ทำไมผมไม่รู้สึกเลย
<laughs> sustainable อะไรเงี้ยรักรักอนุรักษ์แล้วก็พอเป็นอารมณ์ศึกษาเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราจริงๆเราไม่ได้สอนให้เขาไปเป็นดาราหรือนักแสดง
ครับเออครับอ่า ครับ
แต่ว่าอันนั้นมันเป็นแค่ผลพลอยได้เนาะแต่เราใช้วิธีการของของ acting เนี่ยค่ะเข้าไปให้เขาเรียนรู้กระบวนการภายใน
อืม
แล้วก็ให้เขาได้กลับมาสังเกตตัวเองคือจริงๆนักแสดงอ่ะก่อนจะก่อนจะแสดงได้มันต้องรู้ที่มาที่ไปอยู่แล้ว
อืม
มันก็เหมือนกับชีวิตประจำวันเราอะค่ะ
ครับ
มันจะเป็น acting for life มากกว่า
ครับผม
นะคะสนใจหรือยังคะ
โอเค ผมอยากเป็นนักแสดงเดียวแต่ไม่อยากเรียนฮะ ผมอยากหล่ออย่างเดียวฮะ
เออ
คือพอพอพอเทียบกับพวกเอ่อมาริโอพวกอะไรพวกนี้ได้ไหมฮะ
อันนั้น มาริโอนามสกุลอะไรคะเมาเวอร์
เมาแล้วอะไรเงี้ย
เมาแล้ว
เมาแล้ว ก็
ได้ค่ะพี่มีความสามารถได้อยู่
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับยังไงยังไงก็มีโมเดลลิ่งอะไรติดต่อก็
โอเค ค่ะ
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดนะบทพ่อก็ยังดีวะ
ไม่ โอเคค่ะได้ค่ะ
วันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับโอ้โหเป็นการให้เกียรติกับพวกเราอย่างมากเลยนะครับที่ที่มาเสียสละเวลามานะครับแล้วก็มอบสิ่งที่มีคุณค่ากับพวกเรานะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณแจงวราพรรณ หงุ่ยตระกูลครับผม